สภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทยหรือว่าที่มีชื่อย่อว่า DCT ปรากฏว่าได้มีการเดินหน้าจัดประชุมสามัญประจำปีเพื่อร่วมกันกำหนดทิศทางอนาคตของการขับเคลื่อนด้านดิจิทัลและพัฒนาอุตสาหกรรมดิจิทัลของไทยให้สามารถก้าวเข้าสู่สากลเพื่อความมั่นคงและก็ยั่งยืนต่อไปติดตามได้จากรายงานของคุณชัยพรสุวรรณรัตน์
สภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทยหรือ DCT จัดประชุมสามัญประจำปีโดยมีนายสุภชัยเจียรวนนท์ประธานอาวุโสผู้ร่วมก่อตั้งสภาดิจิทัลพร้อมด้วยหม่อมราชวงศ์นงคราญชมพูนุชประธานสภาดิจิทัลรวมถึงที่ปรึกษาทรงคุณวุฒิรองประธานคณะกรรมการสมาชิกและองค์กรพันธมิตรเข้าร่วมการประชุมเพื่อขับเคลื่อนด้านดิจิทัลและพัฒนาอุตสาหกรรมดิจิทัลของประเทศไทยให้ก้าวสู่ระดับสากล นายสุภชัยเจียรวนนท์ประธานอาวุโสผู้ร่วมก่อตั้งสภาดิจิทัลเผยวิสัยทัศน์ภายในการประชุมครั้งนี้ว่าการจะพัฒนาอุตสาหกรรมดิจิทัลของประเทศไทยให้ก้าวสู่ระดับสากลในยุคปัญญาประดิษฐ์จำเป็นต้องผลักดันให้ประเทศไทยเป็น Tech Hub หรือศูนย์กลางเทคโนโลยีและนวัตกรรมระดับภูมิภาคซึ่งปัจจุบันไทยยังไม่สามารถสร้างบุคลากรด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมได้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกจึงต้องดึงดูด Tech Talent ต่างชาติที่มีความเชี่ยวชาญมีทักษะทางเทคโนโลยีให้เข้ามาทำงานหรือร่วมลงทุนในประเทศไทยเพื่อร่วมสร้างระบบนิเวศที่เหมาะสมนอกจากจะเป็นการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมดิจิทัลยังเป็นโอกาสดีในการพัฒนาบุคลากรของไทยควบคู่กันไปซึ่งจะยกระดับและเพิ่มขีดความสามารถของไทยให้พัฒนาไปได้ไกลในระดับโลก หม่อมราชวงศ์นงคราญชมพูนุชประธานสภาดิจิทัลกล่าวว่าสภาดิจิทัลมุ่งมั่นที่จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาอุตสาหกรรมดิจิทัลของประเทศไทยให้ก้าวสู่ระดับสากลโดยบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและสถาบันการศึกษาผลักดันให้เกิดนโยบายส่งเสริมและสนับสนุนสตาร์ทอัพการยกระดับและปรับทักษะดิจิทัลของบุคลากร การส่งเสริมและการดึงดูดการลงทุนและผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศพร้อมทั้งเดินหน้าสู่ก้าวสำคัญแห่งความร่วมมือในการขับเคลื่อนอนาคตประเทศไทยในโครงการไทยอะคาเดมี่ขับเคลื่อนอนาคต AI ประเทศไทยซึ่งเป็นพลังแห่งความร่วมมือระหว่างสภาดิจิทัล Microsoft ประเทศไทยและรัฐบาลไทยโดยมีเป้าหมายที่จะยกระดับทักษะด้าน AI ให้ครอบคลุมประชากรไทยกว่า 1 ล้านคนทั่วประเทศ นอกจากนั้นภายในการประชุมยังได้รับเกียรติจาก 4 องค์กรพันธมิตร ได้แก่สมาคมการค้าสตาร์ทอัพไทย สมาคมผู้ประกอบการปัญญาประดิษฐ์ประเทศไทย สมาคมสมาพันธ์โอเพนซอร์สแห่งประเทศไทย และมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการมาร่วมนำเสนอกลยุทธ์การขับเคลื่อนนโยบายขององค์กร และแนวทางดำเนินงานร่วมกับสภาดิจิทัล เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับระบบเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลของประเทศไทย การประชุมสามัญประจำปีของสภาดิจิทัลในครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลของไทย ให้เติบโตอย่างยั่งยืน โดยสภาดิจิทัลในฐานะองค์กรกลางที่ทำงานร่วมกับภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษาและประชาชน พร้อมที่จะบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนอย่างแข็งขัน เพื่อผลักดันวาระดิจิทัลของประเทศไทยให้ก้าวหน้าต่อไป ธัญพร โสนรัตน์ TNN ช่อง 16 รายงาน
ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN News ข่าวเช้า อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเตือน กดไลค์ กดแชร์ ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ